ผลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตารางเลขที่ออก ห้าสาม ห้าสาม รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก แปดห้าเจ็ด แปดห้าเจ็ด นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย พิเศษประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีไม่ใช่ ถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้าซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจ แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย ปกติสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า